มือมาคอยังตามกหาล้านเออมือถือว่ามือมาไหวมาคอนี่ถองหาล้านขันคอได้เท่าไรขันคอทางนี้ขันคอสองสามล้านสามล้านห้าสิบพันสามล้านกับห้าสิบพันแบบนี้มันก็มีค่ายังค่าเพิ่นจุดเพิ่นเต้ยนแน่เนาะนู่นนี่นั่นอันนี้นี่ค่าขันคอนี่สามล้านห้าสิบพันแบบนี้ตัวถอกในมือคอน่ะหาล้านเป็นแน่นบ่รู้ว่า อืมพอแต่ะละบ้านมันคือการขอ้นกันมาโอเคพี่น้องเนาะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาอยู่หน้าบ้านเฮียนซานสาวจอยดอกดาวเรืองมวนโบกเลขกับโจักรนี่พี่น้องเนาะมงมุมนี่ เมื่อนสี่ใช่ชีไปทั้งอันวัดวัาโซเลกันกับสาวันว่าเล็กหน้าว่าจันเล็กหน้ากับเลขกผึ่งออกผึ่งอีดีที่พี่น้องเนาะเลขไทยนะยังไงคือว่าเด้อร์แบบที่นี่พี่น้องเนาะทักทายสบายดีพอพี่น้องกับซีกันเบิสสุขสุขคนเนาะยังไงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของบะเวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพบเจอกันตอนแดดแดดพี่น้องเนาะตาที่มีมีอยู่มือนี่โอ้โกแดดคักแดดแน่อ่า สองคนไม่รูปคนว่าไปตัดน้อยพี่น้องเนาะเอาไปอมาบ่ได้อ้อยครัไโอ้ยเป็ยยังไดบุว่ชันเนาะเอาไม่ยังเหย่ยันแมงคามยนมงคามเ่อ้ลูกขบก่ลูกขันางลิบอนเอสบายดีเด้อเนาะสบายเอันแมงคามบหนเออารยนรับอ ยิบซ oh, <c ười> e ีเพื่อนว่าข <d> ึ้นมาหาลูกเคยแต่ละเทื่อคือบอาหนูน้อยมาโชเนี่ยว่าฉันโอ้ยน้องพี่น้องเนาะหนุเข้าตาลูกข่อยไม่ได้ออกคลิปจะเคลีมาเตอว์บอหยอกว่าลูกเคยลูกเคยเนาะแบบลูกสาวคือบอกมาโชเนี่ยเพื่อนพี่น้องยิบซีเพื่อนว่าดิสามเดือนกับซีใช่หน้าพี่น้องเนาะน้อยบใหญ่ลอดปีเนาะพันยักเบิ้งมาหนึ่งลูกข่อยน่ะเดือนหะเดือนเดือนชีสงการที่ชิมาหะ ตรงปีสามปีสามปีห้องที่ชิมหายเลยนี่สงกรามนี่เมนรถสี่ไซด์ได้เถอะสี่สิบเก้าเดือนยังสิบเก้าเดือนสี่เหรอเดือนสี่กันเออเดือนเดียวเดือนเดียวเออคู่กันไปจักเจ้าคู่กันไปจักเคยเดือนเดียวใช่ปะสงกรามนี่ขวัญใดเดือนสงกรามมือสงกรามเลยนะนนันมือสงกรามเลยใอยถ่ายคลิปไว้อยู่เหมือนเพิ่นสอนเพิ่นว่าสบายดีป้าลุงโหลดอ่าจับกล้องมาผมว่าใช่ อยู่ก็พอสบายดีป้ะลุงมือน,นี่หลานน้อยหยิ้ามาเกี่ยวเขา่าว้าอ้อมออมจับโทรับมาฟอกสบายดีป้ะลุงดูลูกถ้ายดี่ป่าลุงบิดเบือนบิดเบือนขึ้นงูกินเขียดน,นี่เว้ยว่ะเ <c oughs> ขินเขินกล้องเท่กับพยายามอยู่ด้พยายามญามีว่าอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิงอยู่แต่ว่าพอจับกล้องมา,า,งงงงา,าแล้วยานกล้องไอ้กล้องเบิกนึกคลิปว่าตากระหูเลยพี่น้องเนาะ อ๋อบ่ไอ้เนี่อันนี้นี่ของเทพเนี่ยท่นแมจ่จับจับรศัพท์หันบอ่านบอายเออได้หมดเออจนสุดปากเออห่วยวะท่า,าน,นไปกับลูกก็ตั้งกล้องแล้วไปยังมือ้อนี้สีพาลูกมาหาหน่อไม้เดอ้อพี่น้องเดอ้อสีใสกับใสได้ห้องเพลงพร้อมแหละทะเวียนทาออกแต่ประตูไง y เย yes เพราะว่เอ่าพ่อภาษาพรลฟังหมดวัดไปหอนบ่โน่นอ่ะไปอัด อยู่บ่อยู่ในห้องว่อือลูกข่อยนี่โอเคนนได้เว้าเป็นลกะอีหยังก็้ลอยู่แต่ว่าบ่พาเว้าได้ครับเป็นเว้าเองข่อยสอนอืแต่ว่ายอมแต่ว่าจับกล้องมานี่เอ้าสวัสดีลูกสดีป้าลุงปิดก่อนเอาโอยกระตูนคืองูกินเียดนี่โอ้ยว่า ท่านลักไทยได้อยู่เนอะเขาว่าแหละตรงนี้ผู้หนึ่งว่าเห็นว่าน่นจับกล้องปอกล้น,นได้ยูเสียงนี้อ้ยให้กูคุ้นสี่ปีห้าปีพ่อเป็นว่าเดี๋ยมาเด็นน้ำสีใช่ยู่ถ้าเกิดว่ามือใดขึ้นมาเกี่ยวเขาบ้านไม่เขออ่าไลยมีเวลาได้ขึ้นมาเสี่ยมาจับสกกันก็มากหัวเพียงหัวได้หนิ มาเย่านอยากเมือ่ออยากเมื่อนะอ่ะอยู่ก็ได้ดูข่อยนะไปวันแรกก็ไปหันไปนี่ออกเตือนนี่อยู่อยู่บวชคำมาเย่านใช่อ,อยู่บวชคำคือเจ้า,ายังใครอยู่นี่พาไปเกี่ยวข่าวรับจ้างอยู่ได้บนมือโ <c oughs> อย้ยชิบาวามาไปวันนั้นจนชิบวคำมือไปเกี่ยววันนั้นเลยคือเออคือจังหวะได้เกี่ยวหอดสองมือใช่เอออยู่คนนี้อยู่ก็อยู่จังสัรนี่แล้วเออ เอ๊ยอ <krit> e ่านอยู่ะมือแรกเพิ่นตื่นมาเปิดประตูเห็นรถเพิ่นขวอนใจขวอนใจรถด้วยเออขวอนทั้งขวอนทั้งหอกเออเป็นรถอันนั้นรถยกออกมาแล้วให้ยังไงเอออ่าอ่าอ่ลายคนหลายเป็นเนาะมันยังเห็นบอลเรียบโดทางเนาะเหยยีบเพิ่นเหยียบเพิ่นเรียบนะพันเพิ่นชมอีกบอลมันบวมมันเป็นดินบวม เหตไหนมากินอีก็ยังรูปเคยบุญโลกเขาไม่ได้ยังนะเนาะโอ้เก่งเติบอยู่เบิ่งคนนี่ยังกันให้ใจอยู่ขี่น้ำพอนเออขี่ของน้ำแล้วหรอเออเอออะไรบ่บ่ควรจะจอยออกไปตัดน้อยเออว่าเรียกเป็นแค่ตัดน้อยคือได้มาเอาไว้แทะนั่งมัดบมาตัดช้ำมาตัดช้ำลูประเดี๋ยวเออไปไปหอดให้นะก็มาโอ้ยเตรียมผ้าเตรียมมีดทั้งนี แวามืพูดบ่าเพิ่นจ้างแบบแดนน่มัดพันหามัดพันหาโอันยุบันยุบันเกิดมัดสามพานอมแม่ยามนี้ยามแหลแถวเรียนไซมัดมัดมัดสองสามพันสามพันแล้วก็บ้านอยางบ้านนทุมบ่บ้านเมียบ่อยเนาะมัดมัดสามพันแถวหลักไซร่างอย่าง แต่ว่าอ้อยไฟใหม่ก็ราคาถืออ้อยนี่ก็ราคาแพงขั้นเราตัวไรเงาค้กแพงแพงค่าเจ้าว่ะมีหย่าคุยงูโบยอย่าเครือหอยางอย่างอะไรอยางี้มีมีโต้คุกขี้เอ้ยหนักแต่ก่นแล้วก่อนเงินก่อนค้าก่อนเมนบ่กก่อนเงินก่อนค้ามเลยไปเลยป้ามีนะไปสะดวกใจเสียเงินเสียค้ามไปยักประมาณนั้นโอ้โหเวกเร่ได้ได yeah, like ้เห <mur ky noise> ็นโบอาจจะเตะกับท <noise> ิดแอมเนาะอาจจเตะกับโค้ดเรา เออยิงคนดังนะฮะพ่อไม้ก็มีก็ใหมีไปขอข่อยบ่ว่าบัดนี้ไปขอข่อยเด้อขอเจ้า20ล้านก็เจ้าขอข่อย10ล้านก็เอาไปโอ้ยเงินจไปเอาเมียงแล้วทํากทําแพงๆทํา50ล้านแหเสิก็เอางสิได้ ถ้าเช้าเอาคาร์โดถ้าเช้าหนุ่จะเป็นพยิงเขาเรียกอะเจ้าเห็นเพิ่อนว่าเั่นเจ้าคิดว่าเจ้าสิมีโอกาสดีบ่บานเจ้าจะไปเอาเพลงคือเล่าหลายเด้อคำสองบาทบาทหนึ่งหายิบล้านสองบาทก็ร้อยล้านมันเงินคาร์โดอีกเนาะอุ้ยมันเงินคาร์โดชิบชาวละัขาเบียหาชิบแก็ดเอามาจะใช่พี่น้องเลยเผื่อว่าท่นคือว่ายังท่านในเมียก็บิได้ไปตัดถิ่มได้ก่อนเพลงกระโด มียบอได้แต่งไงเนาะเนาะเพราะแบบเนี้ยบอได้แต่งไงเจ้าเพราะว่าราคาคำมันกับแพงตะกี้นี่มันมันกับคำหนึ่งเนาะเพราะสมื้อนี่บาทหนึ่งหาสิบล้านพี่น้องเอ๋ยทรงสลึงเส้าหาร้านเอามาแต่ใายพี่น้องเอ๋ยตะกี้บาทหนึ่งจะเส้าเส้าแปดร้านหนึ่งจักรบชิบกว่าล้านชิมหาล้านหนึ่งสลึงมีแต่ล้านแปดตะกี้เนาะ วันนี้บาทหนึ่งมันอยู่ในระหดับชี้ปลายเนาะแต่ว่าแพงแล้วมันนเป็กแต่แพงแล้วช่วงส่วงอดอนหอยนั่นประมาณหมื่นปันนั่นหม,นนมนนื่นปลายได้คำทองตอนนี้เนี่ะตาเจ้าวันนี้ยังมยไม่ได้ให้แม่เถาวันนี้ติดห <c oughs> นีถ่วงหัวท่วงหัวยืินนี่ห่วถึงเลยตอนนี้ก็ชิบอนไปใช้นะเพราะว่าตอนนี้หนี้มันยังท่วงหัวอยู่ยังบืนขึ้นแต่คุ้มนหนีเพราะอะไรเลยบอกมีเงินเก็บ, <c oughs> บว่าบอกมาอะไรกันเนาะพลิกกลีพี่น้องราคาคำชั่วโมงนี้ เอาขึ้น <i> นี่ตีสีใช่ยังบุษันใหญ่เนาะขึ้นใหญ่นี่ขอยนลูกชายเฉียวเมียเฮเฮเฮเอาผัวเฮเอาฟัวเต่งวะปตัดแต่งไหมว่าบุรีเวน่าค้นเทศในพี่น้องเนาะแบบเพราะเรกกระฮีดทั้งบ้านไผับ้านมันก็บนเวทะพี่น้องเลย เธอว่าบ้านเฮาก็บชิมพอดพุ่นดรอมันว่าเผื่อไรนะว <นะ S 2> ่าเพื่อต่อลงเพราะว่าบ้านเฮานี่มันเป็นเบียร์เป็นยังนี่มันก็แล้วแเต้ต้งส่งกล้ามส่งพายเนาะเห็ดหาน้ำกันว่าฮีดบางบ้านนี่เบียร์ก็อยู่ในพายชายเป็นน้ำสมน้ำหวานน้ำภายชายบดนี่ในในกันเอ,อ้ยังท่นอยู่บ้านเกิดคน,นเนี่ยห้าสิบหลานนี่บุญรุ่บ่หอกสิบเลานห้าสิบหลานทองมัดคำบาทหนึ่งทองมัดเออหัวนี่ เป็ดดวงก้อตัวก้วยก็นมันตึ้มเหมือนกันเลยบดพัดผุกดงกึมตาวบ้านดงกึมมินั่นอะไรดงกึมปาทุกอันนี้ยังฮาลานชิปลานกันยังโมมี่ปัญญาถอดโอ้ยแ้างบ่มันโมมี่โมมี่ขมวัยเออมือมาคอคนถอดก็ได้ะิท่นท่านนี่นะมาคอเลยมาคอยังตามกระทาล้านเออมือถือว่ามือมาไหวมาคอนี่ ถ่องหาล้านคันคอได้เท่าไรคันคอทางคันคอสองสามล้านสามล้านห้าสิบพันสามล้านกับห้าสิบพันแบบนี้มันก็มีค่าอย่างค่าเพิ่นจุดเพิ่นแต้มแน่เนาะนู่นนี่นั่นอันนี้นี่ค่าคันคอนี่สามล้านห้าสิบพันแบบนี้ตัวถกในมือโอน่ะหาล้านเปรนเด็นในนั่นบ่รวยอะอือพอแต่ละบ้านบ่คือกันคือขันคอเจ้าอะไรวะล้านห้าล้านห้า อันนั้นต่ก้อนอ่ผ่านมาสองสามปีนี่ปีสองพันสบอง่เมเหมือนวันนั้นหนึ่งสองสามผ่านมากสมปีเด้สปีสปีไปคือว่าแนนการเวด้านเปลี่ยนไปพี่น้องเลยกาแต่คืออันข้าวแต่พอแต่เมย์พิ่ว่านี่เงินหายพันาพันเเมียเป็นคุณมีเป็ดตัวหนึ่งแน่นองบังไนเนี่ยข้าวตะกี้ มาใช้ชิมเมื่อนี่งัวตัวหนึ่งสงล้านจีบโอ้ยไปดองไงงัวกระถือแม่แรงกอนงัวแม่กระถือตัวสองล้านฮะงัวเขาเรียกกระส่าจอยเคลื่อนซานแล้วสิ่ขยถามมึงคว่ำฝันเจ้าก่อนเคลื่อนซานก็แล้วบหมดเลยคว่ำฝันเจ้านี้นี่ค็ดยังอยากขายเครื่องตอนนี้เห็นได้มีเป้าหมายว่าอยากขายเครื่องเนาะขายเครื่องขายยังก็ได้ขว่วยมีแล้วเครื่องขายทำไม้โอ อันนี่นี่คือก้อยจถามเริ่มมาแต่ละเทือก็มแต่ว่าว่าโน้หัวงอนกันไปเนาะเล่นว่าแซวลงถามบางก้อนสิดอกบางเทือบางที่เนาะยันว่าคนเฮาบางเทือบัดห้วยอยู่ก็อยู่ชื่อมีความคิดอยากคิดนู่นนี่นั่นบ่เฉนะถามเบิ้งงูมงคนนี่ห่วยเพื่อนก่อยก็แล้วเดี๋ยว่าเฮ็ดยังแล้วากเข่าจะปลาเนาะไม่แล้วฉันพอแล้วเอ่าคือเมื่อเข่าแล้วคือว่าถ้าเกิดว่ามีงบเนาะออคืออยากขายเครื่อง <laughs> ờ, này cứ không phàn, bao mai, đẹp đấy đâu, ừ. xong này đã ngắm đã, ủa, mất cái mất thêm là, nếu không cả, ok, yêu khuyển trèo, mấn khiêm thang, ừ. khiêm thang, ừ. hơi, tụp, nơi, nơi, nơi cái tổp này cái đấy nè, nỉ, hết hỏi là, bát nhang luôn, ngân ตามกับมันสามสีหลังก็จะซื้อโต๊ะตั้งมาแบบวางเครื่องให้มันเป็นระเบียบก่อนเออแล้วก็ซื้อเครื่องมาขายอันนี้คือความฝันเนาะอยางมีหันค่าสิบมหอดพี่นาเราอะอยู่ดีมีแห้งสู้ไปตลอดเลยแหละเออักยากนั่แต่ตัวหน่อยพอยนี่แล้วเออปีนี้แทมป์นี่ปีหน้าปีหน้าก็สบายปีนี้เหาไปห้าเกี่ยวเขาเนี่ได้หันค่าข้าวมาได้เนาะข้าวมาเห็นได้อยู่ข่าวไปมือมือเออ คือกันเด็กี่ข่อยก็คิดว่าอยากเห็นหันค้าหันขายแต่ว่าพออยู่ไปอยู่มาตอนนี้ความฝันข่อยโบเมนนั่นนั่นบาทน,นี้เปลี่ยนเปลี่ยนจากหันค้าตัดผมโบเมนข่อยบบถ้วยแม่เจอยลองเจอยื่วยถือบอลลองถ้วยบางดูเจ้าความฝันข่อยข่อยอยากเห็น <ไป S 2> อย่างเอ้าความฝันของกูใช่นี่ข้อมฝันของกูใช่ปอบแปนโบเมนเด็กนี้เตกนี่นี่มีข้อม ความคิดขับรถนี่ก็บรรเมศรดิบรรเมศวร์หมดแล้วใช่หมดเนาะหมดคือความฝันของข่งอยนี่อยากได้ตะนางอยากได้ตะนางอ้อมเดินนาแล้วก็ัิเลี่องเบะพอช่วงนี้ราคาเบ้มันมันแพงพอเบะนี่หนึ่งเ้าบ่อนย่อยได้ผูกมันไปทั่วแล้วก็ปล่อยมันไปกินดามธรรมชา,าขติอ่ะไรเคล็ดข้ให้มันดีดี๋ยวก็ไม่ได้ว่าชื่อนู่นนี่นั่นมะเกลอมันก็ใช่ว่างัวถ้าเกิดว่าเลี้ยงงัว ราคาก็ตามกุลราคาเบ้ต้องได้ง่ายได้ผูกตัดหนา่ตัดนู้วใหมั้มันอ่ามันยังอ่ะนะกรรกินดินนี่คือความฝันความฝันของเมียนี่หั่นค่าความฝันของผูุยิ่งนี่โอ้ยว่ะคือว่าละไน้องความฝันความคิดของแต่ละคนบัดบือกันก็ขายเครื่องนี่ว่าใอยไปขายเครื่องถามว่าสบายบอกกะกระบสบายขายเครื่องนี่กะนยากอืมยากบนเขาติดนี้ ติ๊น,นีกลละกะ่ก็แม่นแหละก็ตุนโมไลายนี่ยมันคือลูกกินกันมัดอือเออันนี้คือเรื่องความฝันเนาะพี่น้องไปสู้กันฟังเนาะสาวจอยฮั่านข้าสาววัันฮ่นค่านบ่าเงินสิปูกมังซลีขายปีนี่ความฝันเราเปลี่ยนใหม่แล้วปูกมงังซลีเด้อบานเนี่ยปลูกซ์ลีขายมีเงินสุดาหนังเบื่อยเหยียบเราไปจับ กูนงทุนไปแสนหนึ่งจากสีได้จากพันหรอกลงทุนแสนหนึ่งสี่ในมันบกคลายดีได้ขอไประคายปีกายนี่เนาะจะปลูกเหมือนขี้เขาเหนียวเรื่องหมกเรื่องหมกชีดเหลืองเขาเหนียวไอ้นี้ราคามังกรือมังแดงคลายขายนี่ก็ขายดีมงชีดเหลืองนี่คนบุคคลมักกินก็ตามตรงเนาะปีกายนี่ขอไปขายได้ปีกายนี่น่ะขายแต่ว่าบ่ได้ยังบ่ได้แต่อยู่แต่กินแล้วก็เพราะแรก็เป็นโมเทียนนะ เยังอุ้ยตํารวจทหารมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยหยาดอุ้ยปุ๊บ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 คุณจับรถบยแนี้หมาบาทก็ไม่เกี่าเข่าบ่อืมเป็นแค่ขนมฮะเอาเชื่อคนเอาโฉงนุ่งปั่นกันนุ่งเนาะชี่นุ่งปั่นกันนุ่งปวดเมียบ่

món men à <laughs> mình hại tụi đây bố ơi áo <laughs> <không>? ba <Bạn> này <laughs> men bố sao chơi. <laughs> của này nó ừ. điều có tiếng ngân lại an an linh kinh dinh đen này nấm hồn nấm tàn này tiêm luôn tiêm mất. bà là hoang đây chào chơi đây khỏi khoải sốt chuẩn biểu tén tọt ใส่กีชบหูดังม,ดมืออยังบิงเล่งด้วยมือตอดน้ำบ่อไข่ได้นอนตื่นมาตอนเช้าบัดไข่โอ้โหไม่ไงเพืพเ่อนผ้าไปเล่นไปเล่นผัดคนขี้ดืคคด้อคือบอกเลยคนขีออ้ดื้อหมุนป้าหมุนดอนบนในมันคกชีกไปหาดึงจีมโน่น,นนี่นั่นมันก็ะใสแล้วแต้นเนาะเดีย๋ยวไหวตู่ไปว่าไปแต่ละมือขอยัยนด้านเนี่ย ยันเต็นเคยนี่ยันเต็นคยเพ่เคยพอดักยานเคยพอคนนั้นช่องตุงลงไปเกี่ยวข้าวบ้านนี่หุบ่มใช่เพิตัดเข้าตัดเข้ากําลังแกงใบจากมาเต้นดงรุ่นให้กว่าสักดิดปุ๊บยังโอ้ยมาฮัลโต้ยดีมีตู้กับหลานแล้วมาแล้วเนาะเฮ้ยพูด ใหเนี่ยแต่ว่าโยกเราหัวแล้วไปตู้ก็ได้อารมณ์ดี้รว่าคนมาบทานว่าอ่านแล้เราอะคุยเราอะกับบทิเราได้นาะมาหรือถึงอยู่คนเคยเห็นกันกับบุป่าว่ารมกันนี่กับบุคกลน้อยเฉลอยเนาะมีมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงทางตาอยู่ไหนเล่นว่ายางกายมากายบทาม คือบ่าเรลินนะเพราะว่าบุกไปมีเวลาแต่ก่อนท่านคงจะนั่งเรีนทันประจำนายฝนก็บชคิดว่าเฮ้ยนี่มีแหละชีคุยอ่เฮ้ยพี่น้องเนาะเห็นมันเหี้ยแล้วนี่ว่าคือว่าเนี่ยเจ้าก็เบี้ยคอยคอยก็เบียกเจ้าถ้าเกิดไปใช่มันไปนั่งเร่นคือเก่านี่กับมันกะเป็นไปได้ยากกงอพี่น้องเนาะเนี่ยท่านั่งชวนขคอย bạn Ừ. Những thịt hàng như bộ này Bày xì Tắt vào đây Nhìn khao à mê chạy ổn núm chỉ sai <laughs> Hả Nhìn khao Hả <laughs> <Há? cười> <laughs> Ôi cái thơi hơi xẹt đấy Chịu chịu Phun phun thấy <laughs> โอ้ยฮะเออ้ออเะเนาะอ้าเป็นอรบ้านนีอจาเอางามงามอองามงาโอ้ยเนาะบ้านนี่ถืบมมาเจ้าไปอาลองให้บงดูฮะลองเนี่ย À, à, mình mình ừ, đi ăn cắt à, đi ờ, bố, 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 nó, à thì đi nó. bao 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 nghe nỉ, ô huồi nhầy wei, đây tên nó bù xào nó, bao đây bao đây ngày mai phải nắng luôn. <laughs> này, này, tán, phải đồng, nó ức phú nỉ chưa, Ước nhầy, ừ, nhầy, ừ, con hức nào là cả hức. Ừ, หงแม่พอดีแล้วแม่เป็นไข่เป็นนาวเบรกแรนเลยน้อสีชัยเนาะแม่นไหมสีชัยจะเป็นน้ำกิ่นนุ่มนี่ไปจักเนาะลูกข่อยข่อยก็เปกเลยคายกิ่นนุ่มเล็กแต่ช่วยหลายบึงคือว่าจังใดจังหนึ่งก็ว่าแบบแม่นคือว่ากระโตคือว่าแบบบึงคลึกแบบใดแบบหนึ่ง

แต่ก้าวแต่เก้านี่ยไ่ได้กันกินใช่นี่ป่ะมีแต่ใช่นั่นเต้าเฮ้ยแม่ได้ใช่เต้ายังไงโอ้โอ้มีแกะละโคมน้อยชีใช่เนาะต้องเปลี่ยนคนแก่เนี่ลูกก่อยว่าเลยนี่แหละมุติทิพย์พ่อก่อยว่าแล้วเห็นพ่อในเช้าเห็นผีแต่ละคืนนี่

พูดแทนกับมักกะ d o ยเนาะโอ้ยดีแต่บวยกล้องไปพี่น้องเลยเห็นได้พี่น้องเนาะยั้งนั่นนะหั้งบารสลีอันโบจิตเมื่อขึ้นมาหาเม่ตู้น้องน้ำฝนช่วงนะทั้งน้องเพิ่นแนวโบชายชงอย่าติดแดงตึ๊บกึกโอ้ยไหวน้อยนึงก็ไหวได้อืมมันจะจีวอะไรนกโค้ของยูทูปเพิ่นเชิงคัดเนาะอาจารย์เด็กกว่าฉันเอ้าเฮ้ย

แต่ไม่สนยังมืนอย่างเดียวเอาพี่น้องเนาะลาลาก่อนอพิพภัตรปรกันใดนขอโทษขอขอภัยเด้อพี่น้องเด้เอ้าลลาก่อนพี่น้องสบายดี